คุณลุงใช่ไหมเอ่ยหมอนันนี่เป็นคุณลุงใช่ไหม ทุกคนก็ในเขตนี้ พูดได้เลยว่ายังไม่เคยมา พร้อมด้วยหมออนันต์ด้วยนะครับส่วนมากจะไปทางเขตติดต่อกำแพงเพชร และก็ เขตบ้านด่านลานหอยทางโน้นนะ แล้วงานนี้ เป็นงานแรกของหมอทั้งคู่ ในปี 54 นี้ และก็มีอีกคนหนึ่งก็คือ เป็นปัจจุบันทันด่วนหมอทุกคนไม่มีเวลาที่ซ้อมเลยฉะนั้น ปีหนึ่งปีหนึ่งก็ประมาณ 4-5 เดือนที่หยุด และก็ทำงานดูแลครอบครัวและงานราชการด้วย สำหรับผู้ช่วยสมชาย และก็ผู้ช่วยเรา รู้จักกันดีเวลาประชุมอำเภอ ฉะนั้น ถ้าหากว่าหมอทั้งสอง ทำพอใช้ได้ ก็อย่าลืมให้ความเมตตาฝาก หมอนิพนธ์สินพิชัยกับหมออนันต์จันเดชไว้ในอ้อมใจของคุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋าไว้ด้วยเนาะ ตอนนี้ หมอก็มีแม่ที่ตาไม่เห็นแล้วนะหนึ่งครั้งด้วยกันแล้วก็พร้อมด้วยครอบครัวไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ต้องคอยดูแลอยู่ตลอด ดังนั้น ในวันนี้ ก็มีการถ่าย VCD ยังไงแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนภาพเนาะ ถ้าเอาไปเช็คแล้วพอโอเคก็ หมอจะได้เอาไปไลฟ์ แล้วก็ติดตัวไปแต่ละงานนะมีคนขอก็จะแจกให้ สำหรับวันนี้หมอทั้งคู่และ วงดนตรีปี่พาทย์ดอกไม้ลอยวงมุจริน มากัน 3-4 วงรวมกันวันนี้เนาะ ก็ขอเอาไว้หากว่าผิดพลาดทำไปบ้าง ก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยก็แล้วกัน ก็คงจะเห็นหน้าค่าตากันบ่อยนะครับ แต่ไม่เคยมาทำขวัญที่นี่แต่สำหรับวันนี้ หมอทั้งสอง ก็จะได้เข้าพิธีการฉะนั้น นะ คุกเข่าขึ้น คุกเข่าขึ้น เคารพเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าหนองคลองบึงบางแถวนี้ในละแวกนี้ พร้อมด้วยเคารพบายศรี พระภูมิเจ้าที่ ผีปู่ย่าตายายทั้งหมดทั้งสิ้นที่อยู่ในละแวกนี้ ขอเชิญนั่งลง นั่งพับเพียบได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าเมื่อย พลิกซ้ายพลิกขวานะนาคนะ และก็ถ้าไม่ไหวจริงๆอนุญาตให้นั่งขัดสมาธิได้ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆอนุญาตให้ อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ภา ริตวา นา เมตตังสะเมตา พระทัน ตา วิคิตจิตา ภา ริตัง หา นันตุ สาธุ สักเค กาเม จะรูเป คิลิสิ คลาตเต จันตลิเค วิ มาเน ที เประเท จะคาเม ตรุณา คหะเน เค หะ วัตถุมหิเค เต ภุมมา จายัน ตุ เทวา Jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo.